รถครอบครัวอเนกประสงค์ใช้สำหรับเดินทางไกลนะ หรือจะขนของสัมภาระคันนี้ก็ตอบโจทย์ครับ Honda CR-V สองจุดสี่ ES All Wheel Drive คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ด้านนอกนะผมดีไซน์ของเขาเนี่ยทำออกมาได้แบบว่าโอบรับนะครับผมแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆ ด้วยบอดี้ตัวถังที่มีขนาดใหญ่นะห้องผู้โดยสารกว้างนะครับผมแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยเหลือเฟือเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะการเดินทางหรือแคมปิ้งนะผมคันนี้ก็ใช้งานได้สบายๆเลย ภายในนะคันนี้เป็นตัวท็อปต้องบอกว่าออกแบบมาดีไซน์มาเนี่ย luxury และสปอร์ตมากๆ แล้วก็ลงตัวสุดๆเลยนะผมภายในเป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยลายไม้นะครับผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทรงสปอร์ตโอบรับผู้นั่งเป็นอย่างดีเลยนะครับผมพวงมาลัย multi หน้าจอ touch screen นะผมรองรับนะครับการเชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะผมฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ i-VTEC ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับผม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะก็เพียงพอกับการใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ใช้งานได้สบายๆเลยนะครับส่วนผู้ที่สนใจนะครับคันนี้ที่โตโต้คาร์นะขายให้คุณเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด แปด ห้า ห้า หก หก หรือคนที่ต้องการนะครับผมจะมาทดลองขับนะมาตรวจสอบก่อนซื้อก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมก็พิมพ์นะผม search Google Maps พิมพ์คำว่ารถมือสองโตโต้คาร์สาขาบางบัวทองก็จะพบกับเราทันทีเลยแล้วพบกันครับสวัสดีครับ